สวัสดีครับ แฟนๆ Ford Talk ทุกท่าน วันนี้ผมอยู่ที่งาน Ford Conversion Show ผมจึงอยากใช้โอกาสนี้เล่าให้แฟนๆ Ford Talk ฟัง ถึงที่มาที่ไปของการนำรถดัดแปลงมาจัดแสดงให้ลูกค้าชมภายในวันนี้ครับ Ford ทราบดีครับว่าลูกค้าที่ใช้รถกระบะเพื่อการพาณิชย์ มีความต้องการใช้รถยนต์ดัดแปลงหลากหลาย เพื่อให้ตอบโจทย์กับธุรกิจ Ford เรามีจุดแข็งด้านผลิตภัณฑ์ และมีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม จึงนำจุดนี้มาสร้างความแตกต่างในตลาดรถยนต์ดัดแปลง เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างตรงจุด เรานำรถยนต์ Ford Ranger Generation ใหม่ ที่โดดเด่นในแง่สมรรถนะ ครบครันด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย โดยได้ยกระดับมาตรฐานรถดัดแปลงไปอีกขั้นด้วยโปรแกรม Qualified Vehicle Modifier หรือ qvm ซึ่งเป็นมาตรฐานการดัดแปลงรถยนต์ระดับโลกของ Ford ทีมวิศวกร Ford จะทำงานอย่างใกล้ชิดกับพันธมิตรผู้ดัดแปลงรถยนต์ โดยจะให้คำแนะนำด้านวิศวกรรม และให้แนวทางในการดัดแปลงรถยนต์รวมถึงการตรวจสอบ ออกแบบติดตั้ง โดยคำนึงถึงคุณภาพและความปลอดภัยในการใช้งานรถเป็นสำคัญ เพื่อตอบโจทย์และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานของลูกค้า โดยเน้นไปที่กลุ่มลูกค้า หก กลุ่มหลัก ได้แก่ ยา ขนส่งโลจิสติก อาหาร สินค้าอุปโภคบริโภค เกษตรกรรม และอุตสาหกรรมก่อสร้าง ซึ่งในวันนี้ครับ เรามีคุณวุฒิกร สายวัน วิศวกรอาวุโส แผนกวิศวกรรมยานยนต์เฉพาะกิจ อยู่ที่งานกับเราด้วย และจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรถยนต์ดัดแปลงภายใต้โปรแกรม qvm ของเรากันครับ
สวัสดีครับ แฟนๆ Ford Talk ทุกท่าน เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่มองหารถดัดแปลง ที่มีคุณภาพสำหรับการใช้งานที่คุ้มค่าได้อย่างตรงจุด Ford ได้ร่วมมือกับพันธมิตรของเรา คือบริษัท อาร์ เอ็ม เอ Automotive จำกัด และบริษัท เอส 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 Automotive Industry จำกัด ในการพัฒนารถยนต์ดัดแปลงเพื่อการพาณิชย์ ภายใต้มาตรฐานโปรแกรม Qualified Vehicle Modifier หรือ qvm ซึ่งรถยนต์ดัดแปลงของ Ford พัฒนาขึ้นจากรถยนต์ Ford Ranger Generation ใหม่ ที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยครบครันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น อาทิ ช่วงล่างที่มีการปรับขนาดความกว้างและยาวของฐานล้อขึ้นถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-Pass ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งมาพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง Sync โฟร์ เอ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และ Ford Pass Connect และยังมีข้อได้เปรียบที่ฐานล้อกว้างขึ้น ทำให้มีพื้นที่กระบะเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถนำไปดัดแปลงติดตั้งตู้ได้กว้างและยาวมากขึ้น โดยสามารถติดตั้งตู้ได้กว้างถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ากว้างกว่ารถกระบะรุ่นทั่วไปในตลาด จึงมีศักยภาพในการไปพัฒนาต่อยอด เป็นรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ ที่สามารถตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ารายใหญ่ได้หลากหลายในราคาที่คุ้มค่า ในวันนี้ครับ พันธมิตรที่มาร่วมงานกับเราทั้งสองราย ได้นำรถยนต์ Ford ดัดแปลง เพื่อการพาณิชย์มาให้เราชมกัน ไม่ว่าจะเป็น รถพยาบาลฉุกเฉินดัดแปลง โดยใช้กระบะ Ford Ranger รุ่น Standard Cab ที่มาพร้อมอุปกรณ์ทั้งเปลสนาม ที่นั่งผู้ดูแลผู้ป่วย สาม ที่นั่ง ตู้ยาและระบบถังออกซิเจน และระบบแสงไฟ ยู วี บันไดทางเข้าด้านหลังและไซเรน รถกระเช้าไฟฟ้าที่มีแขนเหล็กคุณภาพสูง สามารถยืดหดได้ มาพร้อมระบบควบคุมฉุกเฉินของฐานควบคุม และกระเช้าไฟฟ้ามีขาค้ำยันปรับระดับทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง รถให้บริการเคลื่อนที่อเนกประสงค์ มาพร้อมพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์ ถังเก็บน้ำมันและถังเก็บน้ำ รถทำสีพิเศษ ให้เป็นสีประจำองค์กรตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นรถที่เราพัฒนาร่วมกับบริษัท อาร์ เอ็ม เอ Automotive จำกัดครับ ในขณะที่ เอส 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 Automotive Industry จำกัดได้ร่วมมือกับเราในการพัฒนารถตู้เย็นดัดแปลงโดยใช้รถกระบะ Ford Ranger Generation ใหม่รุ่น Standard Cab และใช้คอมเพรสเซอร์ที่ใช้พลังงานขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์หรือ Engine Driven Compressor รถคันนี้มีจุดเด่นคือการติดตั้งแบตเตอรี่ลูกที่สอง ทำให้แม้ว่าตัวเครื่องยนต์จะดับไปแล้ว แต่เครื่องคอมเพรสเซอร์จะยังคงทำงานต่อไปได้อย่างยาวนาน เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการคุณภาพในการควบคุมอุณหภูมิสินค้า เช่นผู้ผลิตสินค้าเวชภัณฑ์ รถบริการเคลื่อนที่ ซึ่งดัดแปลงโดยใช้กระบะ Ford Ranger รุ่น Open Cab ยกสูง รถตู้ขนของสี่เหลี่ยมแบบพื้นเรียบ หรือ Full Cargo Box ใช้รถกระบะ Ford Ranger Generation ใหม่ Standard Chassis Cab มาดัดแปลง ตู้แห้งขนของแบบครึ่งท่อน หรือ Half Cargo Box รุ่นดัดแปลงโดยใช้รถกระบะ Ford Ranger Generation ใหม่ รุ่น Standard Cab ที่ใช้แผ่นไฟเบอร์ที่นำเข้าจากประเทศเยอรมนี มาทดแทนวัสดุอลูมิเนียมแบบรถตู้ขนของทั่วไปในตลาด โดยมีจุดเด่นที่ความแข็งแรง ทนทาน น้ำหนักเบา รองรับแรงกระแทกได้ดี สามารถซ่อมแซมเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ง่าย หากเกิดกรณีกระแทกหรือฉีกขาด เป็นฉนวนกันความร้อนจากภายนอกได้ดี ซึ่งขนาดตู้สามารถปรับขนาดและเลือกออปชั่นได้ตามความต้องการของลูกค้า รถพยาบาลพัฒนามาจากรถกระบะ Ranger Generation ใหม่ มาพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ตามข้อกำหนดของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ โดยรถดัดแปลงภายใต้โครงการ QVM จะมาพร้อมกับการรับประกันตามเงื่อนไขระยะรับประกันรถใหม่ของ Ford ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร สำหรับชิ้นส่วนที่ไม่ได้รับการดัดแปลง ในส่วนที่เป็นโครงสร้างดัดแปลงนั้นจะได้รับการรับประกัน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร เช่นกัน โดยพันธมิตรผู้ดัดแปลงรถตามเงื่อนไขของผู้ดัดแปลงนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อผู้จำหน่าย Ford ได้ทั่วประเทศ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขายลูกค้ารายใหญ่ Ford หรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Ford Ford Call Center โทร หนึ่งสามแปดสาม หรือดูข้อมูลและเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ Ford ประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ ผมวสินทร์วิศวกรฝ่ายเทคนิคจาก Ford ครับ ในช่วงตอบข้อสงสัยลูกค้าผู้ใช้รถยนต์ Ford วันนี้ผมมีความคืบหน้าเกี่ยวกับข้อกังวลใจทางเทคนิคที่เกิดขึ้นในรถยนต์ Ford Generation ใหม่มาเล่าให้ฟังครับ ลูกค้าเจ้าของรถที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แบบเทอร์โบคู่ บางท่านอาจจะพบคราบของเหลวที่อยู่บริเวณข้อต่อระหว่างเทอร์โบ A และเทอร์โบ B นะครับทำให้เกิดความกังวลใจ หลังจากที่ได้มีการตรวจสอบชิ้นส่วนนี้ในรถหลาย ๆ คัน พบว่าคราบของเหลวนั้นส่วนหนึ่งเป็นจระบีที่ใช้ในการประกอบ ซึ่งโดนความร้อนจนแห้งและเกิดเป็นคราบ อีกกรณีหนึ่งคือคราบเปียกลักษณะเป็นคราบน้ำมันบางๆ ซึ่งแก้ไขด้วยการทำความสะอาด และอาจจะมีการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องให้กับลูกค้า ซึ่งไม่มีผลต่อความปลอดภัยของรถยนต์ ลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยสามารถนำรถเข้าปรึกษาตรวจสอบได้ที่ศูนย์บริการฟอร์ดใกล้บ้านท่าน เพื่อตรวจสอบและแก้ไขภายใต้เงื่อนไขการรับประกันคุณภาพรถใหม่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งถึงก่อนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับลูกค้า Ford ที่ใช้แอปพลิเคชัน Ford Pass บนแพลตฟอร์ม iOS เร็วๆนี้ ท่านจะได้พบกับ Ford Pass เวอร์ชันใหม่ โดยจะมีข้อความแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชัน Ford Pass ที่ลูกค้าใช้งานอยู่ปัจจุบัน เพื่อให้เข้าไปอัปเดตซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน Ford Pass เวอร์ชันใหม่ได้จาก App Store Ford Pass เวอร์ชันใหม่นี้ที่จะมาพร้อมคุณภาพการให้บริการที่ดีขึ้น และการอัปเดตที่รวดเร็วขึ้น ซึ่งเมื่อคุณทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้ว ที่โทรศัพท์มือถือของคุณจะปรากฏโลโก้ตามภาพนี้ครับ หากลูกค้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชัน สามารถติดต่อศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ของเราได้ที่โทร หนึ่งสามแปดสาม ครับ ในโอกาสหน้าเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นประโยชน์มาฝากทุกท่านอีกแน่นอนครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากรายการ Ford Talk อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ แล้วพบกันใหม่เดือนเมษายน สวัสดีครับ